ถ้าสมมติเรา กดไปดูใน Google เราจะเห็นว่าเดอะเลน่าคืออะไรก็บอกเป็นสมุนไพร ตกทอดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ Google บอกนะคะเราไม่ได้พูดเองนะคะนะคะเมื่อคุณหมอบอกว่าเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกการเจ็บป่วยของเราที่อยู่ในร่างกายของเรา คือขยะ คือไขมันนะคะถ้าสมมติเราดื่มเดอะเลน่าอย่างต่อ อย่างต่อเนื่องนะคะขยะ ไขมันที่อยู่ก่อให้เกิดความเจ็บป่วยหรืออาจจะเป็นอยู่ในหลอดเลือดในส่วนไหนที่เราจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคอ่าอะไรนะเส้นเลือดตีบอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะถูกออกจากทวารทั้งเก้าทั้งหมดเลยหลังจากนั้นร่างกายของเราจะเป็นปกตินะคะอย่างถาวรนะคะอันนี้คุณหมอบอกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราเป็นมะเร็ง นะคะมีตัวไหนบ้างที่ดูดูแลได้นะคะคุณหมอว่าถ้าสมมติเราเป็นมะเร็งอะไรหลายหลายอย่างต่างๆก็เช่นกันนะขออย่างเดียวอย่าดื่มนมกินเนื้อเพราะว่ามะเร็งจะมีท่อน้ำเลี้ยงที่ติดกับร่างกายของเราในส่วนเส้นเลือดหรือว่าเส้นไหนก็ไม่ได้เป็นหมอนะแล้วก็ที่เมื่อเราดื่มกินอาหารเข้าไปนะคะมันก็มะเร็งก็จะกินไปด้วยฉะนั้นนะถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่ดื่มนมงดเนื้อนะคะเท่ากับว่าเราจะไปตัดท่อน้ำเลี้ยงออกมาของของมะเร็งตรงนั้นนะคะ หากมะเร็ง กินอาหารไม่ได้เมื่อเราถูกตัดไปแล้วนะคะในที่สุดเชื้อมะเร็งก็จะตายในที่สุดฉะนั้นเดอะเลน่านะคะ ไม่มีอะไรที่ไม่มีสมุนไพรตัวไหนที่ดีที่สุดขณะนี้และพี่น้องของเราจะกลัวทำไมโดยราคาที่สุดนะคะและหลายๆท่านกลัวบอกว่านะคะ บริษัทเดอะเลน่าน้องใหม่ จ่ายเยอะจ่ายเวอร์ ที่ผ่านมาเปิดมาหนึ่งปีที่ผ่านมาโบนัสค่าแนะนำต่างๆและจ่ายไปแล้ว ห้าล้านห้าล้านบาทนะคะนะคะไม่เคยผิด แม้แต่วันเดียวพร้อมที่จะจ่ายตลอดเวลานะคะท่านบอกว่าหนึ่งวันละหนึ่งแสนนะคะตรงนี้นะคะเดอะเลน่าจะจ่ายได้ไหม นะคะการทำแผนการตลาดตรงนี้ ทำโดยที่มีสติสัมปชัญญะสดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็รู้สึกตัวตลอดเวลาแต่สิ่งที่ให้คืออยากพี่น้องของเราที่อยู่ที่ไม่สำเร็จกับบริษัทที่ผ่านมานะคะการทำนะคะการทำเครือข่าย เอ็ม เอ็ม มันยากมากกว่าสำเร็จตัวเองก็เป็นหนึ่งนะคะที่ได้อยากสำเร็จเช่นกันตรงนั้นนะคะเสร็จแล้วที่ผ่านมาเราไปแนะนำคนสิบคนเราได้แค่สองคนแต่มาอยู่ที่เดอะเลน่าที่ราคาย่อมเยาเราไปสิบคนเราได้แปดคนแปดคนต้องกลับมาซื้อซ้ำและที่ผ่านมาเราไปสิบเราได้สองได้ได้แค่สองท่านอีกสองท่านอาจจะหายไปได้นะคะตรงนั้นฉะนั้นการที่เดอะเลน่ามีแปดขึ้นมาอาจจะมีสิบและยังแตกเป็นยี่สิบสามสิบเพราะต้องการที่จะให้เรานะคะมีอาวุธนะคะมีอาวุธเสมือนมีอาวุธวางกับดักเอาไว้ไม่อยากให้พี่น้องของเราได้เหน็ดเหนื่อยเหมือนแต่ก่อนทุกๆขวดที่เราดื่มไปแล้วนะคะเชื่อว่าเมื่อทุกท่านได้ดื่มเดอะเลน่าเลน่าสมุนไพรต่างๆทุกท่านจะต้องกลับมาดื่มอีกเพราะอะไรรู้ไหมคือกับดักถ้าสมมติใครตอบได้ให้หนึ่งขวด คืออะไรคะ ไม่ใช่ค่ะจริงๆจริงๆตอบไม่ถูกเลยนะคะ นะคะตรงนี้นะคะในขวดเดเลน่าทุกขวดที่ขึ้นไปที่เราดื่มไปแล้วนะคะนอกจากเรามีสุขภาพดีแล้วนะคะทุกๆขวดที่เราดื่ม ทุกคนที่ดื่มเห็นตัวเองไหมคะตื่นเช้าขึ้นมาเราไปดูหน้ากระจกไหมว่าหน้าของเราจะสาวขึ้นสวยขึ้นนะคะเราเห็นไหมนะคะฉะนั้นเมื่อทุกท่านสุขภาพดีแล้วถามว่าราคาที่ถูกที่สุด มีใครไม่อยากจะดื่มต่อเนื่องใครอยากแก่มั่งถามว่าใครอยากแก่ นะ นะคะฉะนั้นนะคะตัวเองนะคะการทำธุรกิจของตัวเองนะคะตัวเองไม่ค่อยไม่ค่อยได้บอกใครนะตอนนี้ดื่มอย่างเดียวดื่มอย่างเดียวมีขออนุญาตยาวไปไหมคะคุณวุฒิ ค่ะก็มีท่านหนึ่งนะคะท่านเป็น